สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Changkarn Channel ครับ วันนี้จะมาแนะนำการตัดผมทรง mullet หรือว่าเปิดข้างรากไทรนั่นเองครับ เริ่มจากการฉีดน้ำก่อนนะครับผมฉีดน้ำให้ผมมันเปียกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะแบ่งผมนะครับ แบ่งตรงรอยหยักของศีรษะและตรงหน้าผากนะครับผม ตรงมุมหน้าผากนะครับ เราจะแบ่งไปด้านหลังด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ แบ่งตอนรอยหยักของศีรษะเหมือนกันนะครับผม พยายามหวีให้ตรงร่องนะครับผม ให้ตรงครับผม ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ผมจะยกผมขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า เปิดด้านข้างนะครับผม ไถขึ้นไปเลยครับ ตรงๆครับ จะใช้หวีใหญ่นะครับ กดผมด้านบนลงมานะครับผม ไถเน้นๆนะครับผม ไถเก็บนะครับผม พยายามทำให้มัน คือจะทำให้เราทำงานง่ายนะครับผมใช้หวีใหญ่ยกแล้วก็ตัดนะครับ ส่วนที่ส่วนผมที่มันเกินออกมานะครับผม ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับผม ไถเปิดขึ้นไปเลยครับ ตรงๆครับ ไถขึ้นตรงๆเลยครับ ข้างใบหูก็จะเอียงปัตเตอร์เลียน ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ ส่วนผมที่เกินออกมาก็จะใช้หวีใหญ่นะครับ ตักแล้วก็ตัดเลยนะครับผม ตรงไหนที่ดูแล้วมันไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะใช้หวีตักขึ้นมาแล้วก็ตัดนะครับผม ภาพจะดูสั่นๆนิดนึงนะครับ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามช่องด้วยนะครับผม Changkarn นะครับ Changkarn Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ทรงนี้กำลังฮิตเลยนะครับผม นี่ผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กนะครับผมการขอบนะครับผม ข้างใบหูแล้วก็ตรงจอนนะครับ พยายามใช้มุมของปัตเตอร์เลียนครับกันครับผม มาแบบวันนี้น้องก็ยังเรียนอยู่ มัธยมอยู่นะครับยังเด็กอยู่นะครับ ตอนต่อไปผมใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ่ายตรงจอแล้วก็ข้างใบหูนะครับผม จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ช่วยแล้วก็ เลื่อนฟันของปัตเตอร์เลียน ช่วยนะครับ ด้านหลังก็จะกัน ตรง ไหล่ผม เก็บผมด้านล่างนะครับผม เพราะว่าผมน้องยังไม่ได้ยาวมากนะครับ มันจะเป็นรากไทรที่ยังแบบไม่ยาวมากครับ ก็จะกันให้รอบเลยนะครับผม เทคนิคของผมจะกันก่อนนะครับการการก่อนแล้วค่อยมาเก็บนะครับผม การให้เป็นรูปร่างก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บอีกทีหนึ่งครับ เทคนิคใครเทคนิคมันครับ แล้วแต่ถนัดครับ ช่างแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดใครถนัดมันนะครับผม นี่ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ใช้การสะบัด ฟันของปัตเตอร์เลียนนะครับ จะไม่ลงหนักนะครับ ลงเบาๆนะครับผม สะบัดช่วยนะครับผม ใช้การสะบัดปัตเตอร์เลียนนะครับผม จะเลื่อนฟันช่วยนะครับผม เลื่อนฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็จะเก็บผมที่เกินออกมานะครับผม ผมจะใช้หวีใหญ่นะครับ ในการตัด สำหรับผมด้านบนนะครับผม น้องเขา เอาออกนิดเดียวนะครับ ก็จะ เล็มแค่ปลายนิดหน่อยนะครับผม เริ่มจากการซอยผมให้บางก่อนนะครับ ยกแล้วก็ซอยออกนะครับผม ยกแล้วก็สับหนึ่งสองสามยกแล้วก็สับหนึ่งสองสามนะครับ ตามความถนัดของช่างแต่ละคนนะครับผม เทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถนัดใครถนัดมันครับผม ตรงไหนที่มันหนาแล้วก็ยกแล้วก็ซอยนะครับผม ซอยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับ ซอยเสร็จแล้วก็หวีดูว่าตรงไหนมันหนานะครับผม ไหนมันหนาแล้วก็ซอยออกไปอีกครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะฉีดน้ำแล้วก็มาเล็มปลายนะครับผม ตัดแค่ปลายส่วนที่มันเกิน เหลื่อมออกมานะครับ ไม่ได้ตัดเยอะนะครับ ปลายนิดเดียวครับ ลูกค้าไม่ต้องการสั้นนะครับ เราหวีแล้วก็ดึงดูนะครับว่าตอนที่มันยาวแบบ ยาวเกินเพื่อนเขาครับ ด้านหน้าเราก็ดึงผมลงมาแล้วก็ตัดนะครับผม ไล่ให้รอบศีรษะเลยนะครับ ทรงนี้ก็ไม่ได้ตัดยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากจะตัดได้ก็ลองดูคลิปได้นะครับผม ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ อาจจะดูหลายๆช่องก็ได้นะครับ ด้านหลังเราผมก็จะดึงขึ้นแล้วก็ตัดไล่ให้รอบไปนะครับผม ไล่ให้รอบศีรษะเลยนะครับ ช่างแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่ครับผม ถนัดยังไงก็ตัดยังไงนะครับ ดูก็เป็นแนวทางครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากครับผมตัดผมก็ไม่ได้ว่าเก่งมากมายครับผม การตัดผมร้อยคนก็ไม่ใช่ว่าจะถูกใจทั้งร้อยคนหรอกครับ แล้วแต่ลูกค้าครับ คนไหนชอบเขาก็จะกลับมาตัดกับเราอีก แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ ฝาก กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ช่อง Changkarn Channel ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผม